รถสวยผ่อนเบาเอาใจสายซิ่ง วันนี้หญิงจะพามาพบกับรถ Eco Car สุดประหยัดน้ำมันนะคะ ก็คือ Nissan Almera ตัวนี้เลยค่ะ มากับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ เป็นตัว E นะคะ คันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ มาพร้อมกับแม็กแต่งค่ะ เป็นสีเทานะคะ คันนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบรถประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วเราไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะคันนี้นะคะกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำค่ะ มีเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ มี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ค่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ และมีอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือ Defi นะคะ ให้สำหรับสายซิ่งไปเลยค่ะ ใครที่ชอบรถ Eco Car นะคะ แล้วก็อยากได้รถที่มีขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ หญิงแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ สำหรับภายในเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะ เพียงแจ้งว่ามาจากคลิปนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะคะ เดือนละ หนึ่งพัน บาท ห้า เดือนแรกให้ไปเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะดูรถเพิ่มเติมนะคะ สามารถ walk in เข้ามาหาเราได้ตามแผนที่ตรงนี้ค่ะ หรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้ตรงนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ